มาเพื่อนๆกินข้าวกัน ปลาทอดปลาช่อน ปลาช่อนทอด กันแดดเดียว หาเอง ปักเบ็ด หากินง่าย ปลาหาไม่ยาก เนี่ย คลองหน้าบ้าน ปักเบ็ดเมื่อไหร่ก็ได้กิน คลอง ร้านติดคลองเลยครับ ปูปลาหากินง่ายครับเพชรบุรีนะครับ ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยทอด กินกับข้าวมามาเพื่อนๆมา ขอบคุณมากครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ ให้ช่างติฟรีสไตล์ ขอบพระคุณมากทุกๆคน เพื่อนๆที่ยังไม่ลืมกัน ตอนนี้ก็ช่วงเย็นครับ 5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้ว เพิ่งจะได้กินข้าวเนี่ยครับ ลูกค้าเยอะครับวันนี้ เพื่อนๆ สู้กันต่อไปนะครับ ช่างติเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ